ที่หน้างานปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญเลยเนี่ยคืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
ปัญหาก็คือว่าเนื่องจากอาคารที่ถล่มลงมาเนี่ย มีหลายชั้นมาก
ครับ
ตามข่าวก็ตั้งแต่30ชั้นใช่ไหมถึง32ชั้นโดยประมาณตอนนี้เราก็พยายามเอาแบบมารวบรวมกันอยู่
ครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยการถมทับลงมาเนี่ยกองกันเป็นแบบแพนเค้กเนี่ยมันยากในการที่เราจะรื้อ ขุดค้น
ครับ
เสาะหามันค่อนข้างยากมากที่เราได้ยินข่าวว่าเราสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาได้ส่วนใหญ่เนี่ยคืออยู่ขอบตึกหมด คือเขาอาจจะหนีออกมาแล้วมา
อืม
อยู่บริเวณขอบของกอง
ครับ
ซากที่ปรักหักพังลงมานะครับเพราะตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องของตอนแรกๆเราช่วยโดยรอบได้แต่พอเราเริ่มที่จะต้องเข้าไปข้างในเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างลำบากละ
อืม
การขุดเจาะสะเทือนมากก็ไม่ได้เพราะอาจจะกระทบผู้ที่ยังมีสัญญาณชีพอยู่
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญมากเราต้องคำนึงเรื่องนี้ตลอดเพราะฉะนั้นก่อนเข้าต้องมีการสแกนว่ามี ผู้ประสบภัยอยู่ตรงไหน
ครับ
เราต้องมีสุนัขเคนายเข้าไปตรวจนะครับแล้วก็มาวางแผนกันว่าการเข้าไปจะเข้าไปยังไงจึงจะปลอดภัยสำหรับคนที่เข้าไปช่วยเขา
ครับ
เพราะถ้าเข้าไปช่วยเขาแล้วเนี่ย เราไม่ปลอดภัยซิเองเนี่ยก็จะกลายเป็นมีปัญหาได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะเราถูกฝึกมาลักษณะ
อืม ครับ
แบบนี้ตามมาตรฐานนะครับ
แสดงว่าวิธีการคือต้องใช้เวลาพอสมควรเลยเหรออาจารย์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับและบางครั้งเนี่ยที่เราได้ยินว่าเอาหน้าเส้นตายเราอยู่72ชั่วโมง
ครับ
แล้วทำไมเรายังยืดเวลาอยู่จริงๆเรายืดเวลาเพราะว่าในขณะที่เรากำลังจะสิ้นสุดเนี่ยเราจะ อาจจะมีการตรวจพบว่าเอ้ยยังมีสัญญาณชีพอยู่
อืมอืม
สแกนแล้วยังเจออย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะ
ครับ ครับ
delay time ไปเรื่อยๆในลักษณะที่ถ้าเรายังมีหวังเพราะเราคาดหวังว่าเราอยากจะช่วย
ครับ
ผู้ประสบภัยอย่างน้อยคน2คน3คนอะไร เรายังหวังปาฏิหาริย์ตรงนั้นอยู่นะฮะ
ครับครับ
เพราะโอกาสที่เขาจะไปอยู่ใน โซนที่เป็นโพรงที่มีความแข็งแรง
ครับ
อาจจะไปอยู่ในปล่องลิฟต์
อือฮึ
ซึ่งแบบนี้นะครับอย่างตอนนี้อย่างที่ทราบเนี่ยเราก็ได้ยินว่าเมื่อคืนก็ได้ยินมีสัญญาณตอบรับ
อาใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเนี้ยเราก็ต้องพูดง่ายๆเราก็ต้องยืดระยะเวลาออกไปแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ตัดสินใจนะครับโดยผู้บัญชาการเหตุการณ์ประชุมกันกับทุกๆคนเนี่ยเราก็พยายาม brainstorm กันว่า บางโซนเนี่ยที่เราคิดว่าไม่มีสัญญาณชีพแล้วไอ้โซนนั้นเนี่ยเราก็จับยกนะครับไม่ใช่เข้าไปทำลายมันยังยกเหมือนเดิมแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่ายอมที่จะทำเช่นโซน C กับโซน D ด็อกอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะทำตรงนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่พบว่าอ้าวยังมีสัญญาณชีพอยู่ในบางจุดอ้าวหยุดเราจึงเห็นว่ามีการหยุดการทำการหยุดการทำทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ครับไม่ใช่ว่ามานั่งคุยกันเฉยๆคงไม่มีแน่นอน
อืม ครับ ครับครับ
ทุกคนเครียดครับทำงานด้วยความ ตั้งใจที่จะช่วยจริงๆนะครับ
ครับ ครับอะไรเป็นจุดตัดเป็นจุดสำคัญในวันที่เราตรวจไม่พบสัญญาณชีพแล้ว
ครับ
จะต้องปรับรูปแบบปฏิบัติการถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ ใช่ครับปกติที่ตอนแรกๆเขาจะกำหนดไว้72ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะคิดว่าคง ไม่มีสัญญาณชีพแล้วแต่หลายครั้งที่เราได้ยินว่ามีบางที่ที่ได้ยินจาก
ครับ
คุณไทยนะครับที่
ครับ
อยู่ในหน่วยกู้ชีพหน่วยหน้าเลยแกก็เหน็ดเหนื่อยเลยแกเคยเล่าให้ฟังอาจารย์เชื่อไหม ของไต้หวันเนี่ย13หรือ14วันเขาเจอ
อืมอืม
แล้วยังรอดอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ยังหวังปาฏิหาริย์ตรงนั้นอยู่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะใช้เครื่องมือหนักเข้าไปเพื่อไปยกของยกอะไรเราก็ยังทำด้วยความระมัดระวัง
ครับอืม
แต่เดิมทีเนี่ยก่อน72ชั่วโมงนี้เครื่องมือหนักแทบไม่ทำอะไรเลยตอนนั้น
ครับ
ใช้วิธีการสืบค้นอย่างเดียว
ครับ
แต่ตอนนี้จะสังเกตว่ามีการผสมผสานและมีการหยุดเครื่องมือหนักเป็นช่วงๆนะครับ
อะฮะๆครับอืม
ลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็สืบค้นสลับกันไปนะครับ
ครับ ครับสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ตอนนี้คืออะไรครับเห็นช่วงบ่ายเริ่มเอาเครื่องจักรหนักกลับเข้าไปดำเนินการต่อครับอาจารย์
ครับก็ตอนนี้ก็คงยังทำถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขาใช้เครื่องมือหนักทำเนี่ยก็แสดงว่าเขาอาจจะต้องพยายาม เจาะโพรงให้กว้างขึ้น
อืม
นะครับเจาะโพรงให้กว้างขึ้นแต่ยังไงก็แต่ยังเน้นที่โซน C กับ D เป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าโซน C กับ D เราได้วิเคราะห์และในระดับหนึ่งแล้วว่าตรงโซนแถวนั้นเนี่ยเราไม่ได้สัญญาณชีพ แต่ว่า C ค่อนมาทาง B เนี่ย เราไปเจอโพรงตัวที่ว่าเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้กำลังจะเจาะดิน อาจจะเจาะโพรงนะครับ
ฟังมาจากทีมหลายทีมบอกนี่คืองานหินงานยากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยหรือบางท่านอาจจะบอกว่าในรอบร้อยปีก็มีอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ วิเคราะห์ในความว่ายากจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ยากแน่นอนเลยครับตั้งแต่ไปเจอมาตั้งแต่สึนามิไล่มาจนกระทั่งหมูป่าพอถึงตอนนี้นะครับคือถ้าทุกเหตุการณ์ที่เรามีโอกาสเข้าไปส่วนใหญ่ผมจะเข้าไปเนี่ยนะครับรถเทรลเลอร์คว่ำอะไรอย่างเงี้ยฮะถอยหลังอะไรมา
ครับ ครับ
อาคารถล่มอาคารไฟไหม้ถล่มลงมาไม่มีตรงไหนยากเท่านี้เลยเรื่องทำไมจึงยากตรงที่ว่า
อืมครับ
จำนวนชั้นสูงมากน้ำหนักมาก
ครับ
การที่จะเอา แผ่นพื้นแต่ละแผงออกมาเนี่ยมันต้องย่อยก่อนไอ้พอย่อยปั๊บมันก็จะสะเทือนไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการขุดเข้าไปตามเป็นขั้นบันได
อืม ครับ
เพื่อที่จะเอาตัวเครื่องจักรไปนั่ง แล้วก็ตัด ให้เบาให้พูดง่าย กระทบกระเทือนน้อยที่สุดครับ
ครับครับ
สำคัญคืออย่างนั้นครับที่สำคัญคืออย่างนั้นเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่างานนี้หินมากๆนะครับ
อืม ครับครับ หินมากๆยากมากๆ
แล้วคนเข้าไปก็เสี่ยงครับผมต้องบอกเลยว่าเราปรับแผนตลอดเวลา
ครับ ครับ
แต่ปรับแผนเพื่อหวังจะช่วยคนจริงๆเพราะฉะนั้นต้องขอกำลังใจจริงๆครับกับคนที่ทำงานเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยเขาพยายามสู้จริงๆ
ครับ อืม ครับ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก